วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเอเชียทีคกันกินข้าวกันก่อนนะ นี่นะสถานที่ที่เราจะไปนะครับ มีดิสนีย์ปรินเซส เด็กน้อยเข้าไปกันแล้วโอ้ บอกเลยเราไปเยี่ยมชม Star Wars ก่อนเลยอันดับแรก เนี่ยเดินเข้าไปนะครับก็จะมีให้ชมนะครับเยอะแยะต่างๆ มีเกมให้เล่นด้วยเนี่ยเล่นกันสนุกสนานและเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือเอลซ่าของเด็กๆนี่เอลซ่าแต่ก่อนเข้าไปต้องซื้อตั๋วก่อนนะ แต่ดูราคาตั๋วอุ้ย จุกๆ ได้ตั๋วมาแล้ว ไปดิครับรออะไร นะแต่ก่อนที่จะเข้าไปฮะแชะถ่ายรูปกับเพื่อนก่อน แล้วก็ไปพร้อมกับพี่น้อง มีคุณแม่ตามเข้าไปด้วย นี่วิ่งไปก่อนเพื่อนเลย ตัวเล็กไม่รอใครเลย แล้วก็ มาถึงข้างในมีเครื่องเล่นด้วยแหละอุ้ยสไลด์บ้านบอลที่ชอบของเด็กๆ และมีให้ปาลูกบอลปาเสร็จแปลงร่างได้ โอ้ยชอบมากๆอันนี้ อย่างเท่ตกใจกันใหญ่ แล้วก็มีเด้งดึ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 งกระโดดออกกำลังกายสนุกสนาน และนี่มีวาดรูปด้วยนะ เออ เนี่ยพอวาดเสร็จปั๊บ อ้าว วาดเมื่อกี้มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> น่ารัก แล้วก็มีให้ชมนะครับ เจ้าหญิงของดิสนีย์ นี่ก็จะมีเจ้าหญิงหลายๆองค์อยู่ในนี้ ก็เดินชมตามใจชอบถ่ายรูปสวยๆ นี่แล้วก็เราจะไปอีกที่นึงก็คือชิงช้าสวรรค์ ซึ่งเราไม่ได้ขึ้น เพราะคนเยอะมาก และเรามาบ้านผีสิงกัน แล้วก็จูงมือเด็กน้อยเข้าไป โอ้บอกเลยว่าข้างในน่ากลัวมากเนี่ย นี่ไอตัวนี้ซิมเพิลแต่คนนี้อยากเล่นม้าหมุน ก็ต้องตามใจเขาหน่อย เสร็จแล้วนะฮะสำหรับเอเชียทีคดิสนีย์นะครับ ใครอยากจะไปก็ไปกันเลย บ๊ายบาย